คนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์และวันอาทิตย์ พี่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มอุดมทรัพย์ค่ะ รุ่นนี้เป็นใบยาวซิปรอบนะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ ด้านในจะมีพุทธคุณครบเลยนะคะ พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านหนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้าน พุทธคุณของยันเศรษฐีหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมยันนำโชค ยันที่จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้หลายครั้งนะคะ เราโชคไม่ดีเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เฉียดไปเฉียดมาเจ้านายไม่รักเจ้านายไม่เมตตาเอ๊ะไม่รู้ติดขัดในเรื่องของอะไร บางครั้งบางทีเราอาจจะติดขัดในเรื่องของพื้นดวงฐานบุญนะคะ ยันนำโชคนี้จะมีพุทธคุณนำพาแต่ความโชคดีมาให้นะคะ พร้อมชุดคู่เลขมงคล 4289 และ 6395 นะคะ ซึ่ง 4289 และ 6395 นี้เป็นเลขมงคลที่หนุนการเงินที่มาจากณเมตตา พร้อมการเงินที่มาจากโชคลาภนะคะ กระเป๋าสตางค์ทุกใบมีเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ดวงตาที่ 3 ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานและโชคลาภใหม่ๆมาให้ ถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบยาวสีส้มอุดมทรัพย์นะคะ จะมียันพระศิวลีนะคะ ซึ่งท่านจะมีพุทธคุณหนุนการเงินและโชคลาภพร้อมเลขมงคลปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะ สายคล้องถอดเก็บได้ สีส้มอุดมทรัพย์เป็นหนังลายสเฟียโนออกเลื่อมทองนิดๆนะคะ ความยาวของเขา 20 เซน ความกว้าง 10 เซนค่ะ รุ่นใบยาวใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินแบบง่ายๆ สบายๆ จัดส่งมาให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ รุ่นนี้ 999 บาทค่ะ